สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่น่ารักก่อนที่จะออกไปทำธุระข้างนอกนะคะ มี topic ดีๆนะคะ topic สั้นๆให้คุณผู้ฟังได้ฟังฟินๆนะคะ ก่อนเลิกงานนะคะ ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ไพ่สำรับนี้มี 22 ใบค่ะ เป็นไพ่ Limited Edition ที่นางฟ้า Random of Love รักมากๆ เพราะว่าแต่ละใบจะเป็น Major Arcana เกือบทั้งหมดนะคะ Random นี้ชื่อเวลาที่เขาส่องหรือมองคุณในโลกโซเชียลหรือจินตนาการ เขารู้สึกยังไงบ้างค่ะ เขารู้สึกยังไงเวลาที่ส่องหรือมองคุณในโลกโซเชียลหรือว่าส่องทางจินตนาการนะคะ ให้ไพ่บอกทีนะคะ สับไพ่ไว้แล้วนะคะ สุ่มนะคะ คนคนนี้นางฟ้าแรนดอมไม่รู้ว่าจบหรือว่าเลิกลาหรือว่าห่างเหินกับคุณผู้ฟังไปนานแค่ไหนหรือว่ายังคบกันอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ Justice คนที่มีลัคนาราศีในวันเดือนปีเกิดที่มีเลข 18 เลข 1 เลข 8 คุณกับเขาอาจจะเกิดวันที่ 18 วันที่ 1 หรือวันที่ 8 คนที่เกิดเดือนมกราได้เดือนสิงหาได้นะคะ Justice คนคนนี้นะคะ ตามรูปเลยค่ะ เวลาที่เขาแอบมองแอบส่องคุณในโลกโซเชียลเหรอคะ เขาจะแอบดูแบบไม่ให้คนรู้ค่ะ บางทีอาจจะแบบว่าดูเวลาที่เข้าห้องน้ำหรือว่าอยู่ในรถคนเดียวเวลาแอบมองคุณแอบส่องคุณขึ้นเลยค่ะ อารมณ์เขาจะขึ้นเลยคนคนนี้นะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าขี้หวงมาก แต่ว่าก็คือไม่กล้าพูดอะค่ะ เพราะว่าด้วยการที่ต้องเก็บลุคคีปลุคนะคะ คนคนนี้นะคะเป็นบุคคลผู้ชายหรือผู้หญิงที่มาดนิ่งเงียบ แล้วก็สุขุมนุ่มลึก แต่ว่าส่องเป็นเบอร์อันดับต้นๆของ FC คุณเลยนะคะ Justice ขี้หึงขี้หวงแค่ไหนดูดาบที่เขาถือไว้ฟาดฟันผู้คนที่เข้ามายุ่งมาวอแวร์กับคุณสิคะ คนคนนี้นะคะ ผู้ชายราศีสิงห์เลข 8 เลข 1 หรือผู้หญิงราศีมังกร เกิดเดือนมกราหรือเดือนสิงหาได้ ขี้หึงขี้หวงคุณทุกครั้งที่ส่องคุณในโลกโซเชียลก็คือขึ้นเลยอารมณ์ขึ้นเลยค่ะ หวงแล้วก็ไม่ชอบให้คุณแบบว่าแบบให้ใครมาแบบคอมเมนต์แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแทะโลมหรือว่าใดๆก็แล้วแต่กับคุณนะคะ คนคนนี้นะคะ ตัวพ่อตัวแม่ของความหึงคุณเลยนะคะ ระวังไว้ด้วยนะคะ เวลาจะโพสต์รูปเซ็กซี่หรือว่าแบบโพสต์อะไรที่มันแบบล่อแหลมนะคะ ใบต่อไปนะคะ สุ่มนะคะ เวลาที่เขามองหรือส่องคุณในโลกโซเชียลหรือในโลกของจินตนาการ เขารู้สึกยังไงกับคุณ คนที่มีลัคนาราศีในวันเดือนปีเกิดที่มีเลข 9 เลข 9 เดือนกันยาเกิดราศีกันได้ คนที่เกิดราศีกันคือคนที่เกิดเดือนกันยาเดือนตุลาได้นะคะ The Chariot คนทางไกล ไกลกันมากห่างกันมาก แล้วคุณยังทำตัวแบบว่าบริหารเสน่ห์ให้เขาหึงเขาหวง The Chariot คนทางไกลรักทางไกลคนนี้นะคะ แบบเวลาที่ส่องหรือมองคุณในโลกโซเชียลนะคะ เขาอยากบอกเลยค่ะ แบบถ้าวาร์ปมาได้จะมากดกิ่งหน้าบ้านคุณเลย จะบอกให้คุณลบโพสต์ หรือว่าแบบจะหยิกคุณแบบว่าให้เจ็บๆเลยว่าแบบห่วงนะหึงนะ รู้ไหมไม่ชอบให้แบบว่าแต่งตัวเซ็กซี่หรือว่าแบบว่าโพสต์รูปเซ็กซี่ออกสื่อคนคนนี้คนทางไกลอาจจะเป็นคนต่างชาติที่คุณดิวอยู่ในความสัมพันธ์อาจจะเป็นรักทางไกลไกลคนละจังหวัดคนละหมู่บ้าน คนละอำเภอหรือว่าคนละประเทศเลยนะคะ คนคนนี้อาจจะแบบว่าอยู่ในธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เขาอาจจะเป็นคนแบบว่าจิตใจดีเงียบสงบแต่เวลาที่ส่องคุณนั้นร้อนวูบวาบร้อนรุ่มขึ้นมาในบัดดลเลยค่ะ เขาอาจจะไลน์มาแล้วก็แคปรูปมาบอกว่าอุ๊ยทำไมโพสต์รูปนี้ทำไมถึงใส่เสื้อตัวนี้แบบยังไงเหล่านั้นเลยนะคะ แค่แบบบางทีนะคะ คือหน้าตาของคุณ คุณอาจจะเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่ยั่วยวนแบบเร้าใจ เป็นที่ต้องการของท้องตลาด เขายิ่งรู้สึกว่าแบบเขาหวงเขาหึงแล้วเขาแบบว่าอยากที่จะแบบว่าให้คุณไปอยู่บ้านเดียวกับเขาอะค่ะ เขาแบบไม่โอเคนะคะ The Chariot คนทางไกลเวลาส่องคุณนะคะ หึงเป็นที่สุดหวงเป็นที่สุดอยากจะมากดกิ่งหน้าบ้านเพื่อให้คุณลบโพสต์เลยนะคะ ใบต่อไปนะคะ เวลาที่เขาส่องคุณในโลกโซเชียลหรือส่องในจินตนาการเขารู้สึกยังไงกับคุณให้ไพ่บอกทีค่ะ คนที่มีลัคนาราศีในวันเดือนปีเกิดที่มีเลข2เลข2เกิดเดือนกุมภาได้ไพ่ออกมาเป็น The Emperor The Emperor เกิดเดือนเมษาได้ คนที่เป็นผู้ชายธาตุไฟมาดนิ่งเงียบสงบแบบ ธรรมะธัมโมต้องเอาธรรมะธัมโมเข้าข่มเวลาที่แบบส่องคุณในโลกโซเชียลหรือส่องในจินตนาการเขาจะแบบว่าไม่ไหวอะร้อนรนร้อนรุ่มอยากเจอคิดถึงภาพคุณวนๆเข้าไปในหัวเขาตลอด The Emperor คนนี้นะคะภายนอกอาจจะดูแบบว่ามาดนิ่งเงียบผู้ใหญ่จิตใจดีแต่เวลาที่อยู่กับคุณนะคะจะกลายเป็นแบบว่าแมวเหมียวเชื่องเชื่องให้คุณได้แบบว่าเกาคางคนคนนี้รักห่วงใยคิดถึงแล้วก็ห่วงคุณมากๆเขาอยากบอกว่าเวลาที่เขาส่องคุณในโลกโซเชียลนะคะเขาปวดใจมากเลยค่ะเพราะว่าเขาทำอะไรไม่ได้เขาต้องแบบว่าเปิดตู้เย็นกินน้ำเพื่อระงับอารมณ์ความร้อนอยู่ในหัวใจเขานะคะเขารักแล้วก็หึงคุณนะคะคนคนนี้นะคะคนทางไกลผู้ใหญ่จิตใจดีเวลาส่องคุณปวดจี๊ดหัวร้อนทุกครั้งนะคะ ใบต่อไปสุ่มนะคะ ไม่ดราม่านะคะคุณผู้ฟังเป็น topic น่ารักน่ารักให้ฟังกันแบบว่าสำหรับคนที่แบบคิดถึงกันส่องกันรักทางไกลนะคะ คนที่มีลัคนาราศีในวันเดือนปีเกิดที่มีเลข7คนที่เกิดเดือนกรกฎาได้ราศีกรกฎได้นะคะราศีกรกฎคือ เกิดเดือนกรกฎาเดือนสิงหานะคะ The Moon The Moon คนคนนี้นะคะ ผู้ชายผู้หญิงหมายเลข 7 ราศีกรกฎได้ ราศีสิงห์ได้เช่นกันค่ะ คนคนนี้นะคะ แอบส่องแอบมองคุณ นางฟ้า Random of Love ไม่รู้ว่าคุณกับเขาจบกันหรือยัง หรือว่ายังไม่จบยังเป็นแฟนยังคบกันอยู่ยังดิวกันอยู่นะคะ ทุกครั้งที่เขาส่องคุณนะคะ หน้าเขาจะบิดเบี้ยวแบบพระจันทร์เนี่ยค่ะ หงุดหงิดโมโห อารมณ์ขึ้นรู้สึกว่าแบบ โอ๊ย อยากอยู่ใกล้ๆ อยากไปหา อยากอยู่บ้านเดียวกัน อยากนัวเนียคอเคลียร์ แต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ส่อง แต่หากแม้ว่าเป็นคนที่จบไปแล้วนะคะ เวลาที่เขาส่องคุณนะคะ เสียดาย เสียโอกาส เสียดายเหลือเกิน พลาดมากอะไรเงี้ยที่เสียคุณไป คนคนนี้นะคะ เยอะมากๆค่ะ จินตนาการทั้งถึงคุณในความจริง แล้วก็ในโลกของจินตนาการนะคะ ส่องเองเจ็บเองค่ะ แต่เขาก็ไม่ละเลยหรือว่าไม่ลดละในการส่องคุณนะคะ ทั้งส่องทั้งซูมบางครั้งเวลาที่คุณโพสต์รูปสวยๆ เขาอาจจะเซฟเก็บไว้ในโทรศัพท์ด้วยนะคะ ระวังนะคะ คุณผู้ฟังอย่าแบบโพสต์รูปอะไรที่มันแบบว่าเซ็กซี่เกินงามนะคะ เขาส่องคุณหวงคุณหึงคุณเหมือนเดิมค่ะ ไม่ว่าจะจบกันไปเนิ่นนานแค่ไหนหรือว่ายังไม่จบนะคะ บุคคลเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในชีวิตคุณผู้ฟังหรือว่าจบไปจากชีวิตคุณผู้ฟังแล้ว ทั้ง The Moon The Emperor Justice หรือว่า The Chariot ผู้ชายผู้ใหญ่จิตใจดีคนทางไกลรักทางไกลคนที่มีอายุห่างกัน เวลาที่เขาส่องเขามองคุณล่ะคะ จากใจเขาเลยคือเจ็บปวดรวดร้าวเสียดายเสียโอกาสพลาดมากที่แบบไม่รั้งคุณไว้ไม่เก็บคุณไว้ในชีวิต ตอนนี้หากแม้นว่าคนคนนั้นยังอยู่ในชีวิตคุณก็คือเขาอยากบอกว่าเขาเป็นคนที่โชคดีที่สุดค่ะ ที่แบบได้ส่องได้มองได้แบบว่า ทำประกันชั้นหนึ่งเพื่อคุณเพื่อให้ได้อยู่ในชีวิตคุณนานๆนะคะ แรนดอมนี้นะคะ เป็นแรนดอมแบบว่าฟังเพื่อแบบว่าขำๆฟินๆแบบว่า คือแบบไม่เครียดกันบ้างนะคะ คุณผู้ฟังอย่าไปเครียดนะคะ การดูดวงการอ่านไพ่มันเปลี่ยนได้ทุกเวลาทุกวันนะคะ เพราะฉะนั้นรับแต่พลังงานดีๆ อันไหนที่ตรงกับคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังสวยฮอตแซบหล่อฮอตแซบก็รับไปนะคะ อันไหนที่ไม่ตรงก็ปล่อยวางทิ้งไปนะคะ แล้วชีวิตจะมีความสุขนะคะ บ๊ายบายนะคะ